โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
เอ้าอ๋อ แล้วที่รักจะทำอะไรถ้าเขาไปแล้วไม่เอาไปพร้อมเขาดิ จะทำอะไรหรือเปล่ามีอะไรต้องทำไหม
ก็มีไปหาคนนู้นไปหาคนนี้
หาใคร
หาเพื่อน
อ๋อผู้หญิงผู้ชาย
เพื่อนนี่แหละ
ผู้หญิงผู้ชายตอบให้ตรงคำถาม
ผู้สิง
ผู้สิง
ใครโทรมาวะ
โอเค แล้วไปที่ไหนเดี๋ยวไปส่งไปดูหน้าเพื่อนด้วย
ไม่ใช่ไม่มีแล้วเนี่ย
แล้วตอนไหนมี
เดี๋ยวตอนที่เธอไปอ่ะ
อ๋อคือเขาไปปุ๊บมีเพื่อนทันทีเลยหรือไง
หยอกเล่นเธอก็
แหม
เขาไม่มีหรอกแม่เขาจะยื้อเธอทำไม เขาจะบอกเธอว่า เธอไปดูที่พี่เขาขับรถไปได้ปะ
ไม่ทันอยู่บ้านพี่อยู่บ้านเมื่อกี้จีฟ้าใสอยู่บ้าน
เธอไปดูพี่คนนั้นดิเธอ
ครับพี่อยู่ไหนเนี่ยพี่พิติกา
ว่าหรือเขาไปฟาร์มโดมดีแม่เอาดีกว่าเขาไม่ชอบฟาร์มอ่ะ
ไปฟาร์มโดมสิแล้วเธอก็เอามาให้เขาไป
เหรอ
โอเคไหมใช่ใช่ ฟาร์มโดมมันจะได้
เขาอยู่ตรงแลนเหลืองไอเคนเหลือง
<laughs> พี่ซิก้าเรียกช่างยังพี่
เรียกแล้วเรียกแล้ว มิเกล
TSK ขอเบอร์หน่อยครับ
วิ
เราจะโดนกระทืบอีกแล้วหรือ เปล่าครับเนี่ย
อาเคป้าขอเบอร์
นี่ครับช่างอยู่นี่ครับ
คันไหนเอ่ย
คันนี้ครับช่าง
จักรยานเหรอครับ
ใช่ครับ ล้อแตกครับผม
ให้ใส่แค่ล้อใช่ไหมเอ่ย
ใส่แค่ล้อครับใช่แล้ว ใส่เครื่องได้ไหมครับ
ช่างกระเป๋า1321ครับ
เท่าไหร่นะครับ
400ครับ
132ใช่ไหม
พี่ซิก้าไว้เจอกันนะพี่
เขาไม่
ไอดีรหัสอะไรนะฮะไอเป่าเลยนะครับ
ไม่ต้องไปหรอกเธอแม่งโคตรน่าเบื่อฟาร์มโดมอ่ะ
ใช่ไหม
แม่งจะหลับเอาจะหลับให้ได้เลยฟาร์มโดม
เขาว่างั้นน่ะ
แต่รวยอ่ะรวยจริงนะเอาอันนี้ไม่เถียงเลยแต่แม่งจะหลับชิบหายเลยยังไงก็จะหลับ
เธอเดี๋ยวจักรยานซื้อใหม่คันละ50เองนะ
ใช่เหรอ
ซ่อมทีหนึ่ง500 600
เออ
700 800ซื้อใหม่50
แม่ เออได้ตั้งหลายคันด้วย
ซื้อไปเลย10 คันเนี่ย
ถูก รับเด็ก N
ฮะวิ35
อุ้ยอะไรอุ้ยอะไร
41
กูขับชนปั๊มจริงๆด้วยแหละ
ไม่เธอ
ถ้าไม่วางโทรศัพท์อ่ะ
เธอ353
อ่ะท่องอ่ะกูคิดว่ากูไม่กล้าเนี่ย
ไม่ควัดแล้วเธอเห็นเปล่า เธอ353 4กรรมกร เอาใครวะน่ะ นึกว่าจูนมาช่วยพี่เคฟ
ครับหมอ
ครับ
โดนอะไรเคฟ
เออไม่ผิดพลาดเล็กน้อยครับผิดพลาดเล็กน้อย
อ๋อโอเค
ผิดพลาดเล็กน้อย
โอ้เป็นไง
ปั๊มระเบิดอีกเคสเขาชุบแล้วนะหนูเลยเอากลับมาเคสเดียว
คนที่ห่วงขนาดนี้เป็นของเธอนะ
อุ้ยเหี้ยดูไอ้เหี้ยด่ากูหน้าบ็อกซิ่งหน้ามึง เหี้ยหน้า
ใครด่ากันวะน่ะ
ตายตายตายนายตายนาย
โอ้
นอนไหมครับ
นอนครับ
มีเกมไหมครับ
มีครับ
ขอดูบัตรแก๊งหน่อยค่ะ เจ็บไหมคะคนไข้
เจ็บค่ะคุณหมอ
ยังจะเอาอยู่ปะ อะ
หนูโดนทำร้ายครับ
ใคร
หมอครับนอนเตียงหน่อยครับ
เออไม่ต้องลองค่ะ
หนูโดนทำร้ายครับหนูแจ้งตำรวจได้ไหมอ่ะ
คนไหนทำอะไร หนูจำได้ไหม
หน้ามันจะ เด๋อเด๋อเด๋อหน่อยครับ หน้าเด๋อเด๋อ
เดี๋ยว
แล้วก็ปากเป็นรูปตัว
แล้วครับ
L ครับ
ปากเป็นรูปอะไรนะ
ตัว L ปากเป็นรูปตัว L
เออมีรายละเอียดอื่นอีกไหมครับเผื่อหมอช่วยชี้ตัวได้
หัวโล้นครับ มีตาลูกตาสองอัน มีหูสองอัน
เอออันนี้ยากเลยอ่ะ
แล้วก็มีปากอันนึงจมูกสองรูครับ
อันนี้น่าจะยากเลยครับมีแต่หัวหน่ะที่ชัดอะไม่ใช่เนี่ยอันนั้นใช่เพื่อนคนไข้หรือเปล่า หัวโล้นอะ
ไม่ใช่เพื่อนครับ
เขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยไหมครับ
เขาได้แหละทำหนูครับ
อ๋อ
เจ๊ครับ กระซิบนะครับหนูโดนทำร้ายร่างกายเขาตบเขาตีเขาต่อยหนูครับ คุณหมอช่วยหนูด้วยพาหนูออกไปจากที่นี่
หายแล้วครับหมอ
ไม่หรอกครับ
หนูตัวครับ
อืม
ครับหมอขอบคุณมากครับ
พี่คิน
หมอด้วยนะครับ
นี่มาดูน้องเร็วน้องบอกน้องโดนทำร้าย
ครับว่าไงครับ
หนูเจ็บครับคุณหมอ
เจ็บตรงไหนครับเจ็บตรงไหน
เจ็บตรงขาครับ
แล้วทำไมขาถึงเจ็บครับ
เหมือนโดนอะไรกระแทกก็ไม่รู้ครับเจ็บ
กระแทกแรงไหมครับกระแทกแรงไหม
แรงครับ
แรงขนาดไหนครับ
หนู แรง
แบบ1 ถึง 5ให้ความแรงเท่าไหร่
ห้าเลยครับ
ห้าเลยเหรอไหนหมอขอลองกดได้ไหมหมอขอลองกดได้ไหม
ได้ครับ
ที่กดตรงขาใช่ไหมครับขาใช่ไหม
ครับ
เอาครับหมอขอเอื้อมมือไปกดนะ
ครับ
เนี่ยหมอกดแล้วไม่เห็นร้องเลยครับ
โอ้เจ็บครับโอ้โห
เมื่อกี้หมอกดเตียงนะหมอไม่ได้กดขาหนูนะ
หนูเจ็บครับไม่กดหนูเจ็บครับ
มันเป็นแรงสะเทือนใช่ไหมมันเป็นแรงสะเทือนใช่ไหมครับ
ครับ
อย่างนี้หมอต้องฉีดยา
เจ็บแขน
ฉีดยาชา
เจ็บแขน
เจ็บแขนด้วย
ใช่
อันนี้คือจากขาขึ้นมาแขน
แขนแล้วครับ
ขึ้นมาแขนแล้ว อันนี้เป็นแผลหรือตะคริวครับเนี่ย
เป็นแผลครับ
เป็นแผลเนาะเป็นแผล
ครับคุณหมอ
แผลลามด้วย
เขาเป็นแห่เหรอ
เป็นแผลไม่ใช่แหเป็นแผล
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ผมก็เห็นพูด
เดี๋ยวเตรียมตัว
แห่แห่อะไรไม่รู้
แล้วเดี๋ยวเตรียมตัวหวานเลยครับปลาอยู่ข้างหน้าแล้ว เงียบเลยทีนี้ไม่เล่นแล้ว รบกวนคนไข้อย่าเพิ่งเล่นโทรศัพท์นะครับ ตอนนี้เวลาพักป่วยนะครับ
ยังมีชีวิตอยู่ให้คุณ
เดี๋ยวมันจะไม่หายครับ
ใช่ครับเดี๋ยวมันจะไม่หายนะคือแบบมือจับโทรศัพท์อยู่เนี่ย
ช่วยหนูหน่อยครับ
พาน้องมาเตียงครับ
เจ็บมากเลยครับ
ต้องฉีดยานะครับ ถ้างั้นพรุ่งนี้เวลา 3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
69 นาทีมาพบหมอที่โรงพยาบาลนะครับ
69มันมีด้วยเหรอครับมันมี
มีครับมี
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ครับไม่มี69ครับที่โรงพยาบาลมีนะเราไปดูนาฬิกานี่เห็นนาฬิกาไหมหนึ่ง
ไมโลระวังขาเขา
ใช่ใช่ระวังขาเขานะ ขาเขา ต้องแตะเบาๆนะ
เจ็บแล้วครับ
ไมโลเบาๆหน่อยน้อง
เจ็บ
ตัวพี่ผมเบามืออยู่ครับ แป๊บนึงครับหมอขัดแอลกอฮอล์อยู่นะ
อย่าลืมลงไอ้น้ำยาบ้วนปากด้วยนะล้างแผลด้วย
เหรอ
ไม่ใช่ต้องใช้น้ำยาบ้วนปากทา
ไมโลเหมือนอันนี้เหมือนคนไข้เป็นเล็บขบหรือเปล่าครับ
อย่าลืมดึงเล็บขบด้วย แล้วก็อย่าลืมทายาสีฟันด้วยนะยาสีฟันด้วย
ดึงเล็บขบอยู่พี่รอแป๊บ
ช่วงต้นขามีรอยแผล
ทีมเข้าไว้ทามเอามาดึงอะไรวะน้อง
เอายาสีฟันทาด้วยนะ
เอาไว้ช้อนหน้า
แผลเป็น
เพื่อนยาสีฟันไว้แปรงฟันเพื่อน
หนูว่าหนูหายดีกว่าครับคุณหมอ
แป๊บนึงครับเหลืออีกเล็บนึงเหลืออีกข้างนึง
ใช่ครับหมอกำลังดึงอยู่นะหมอกำลังดึงอยู่ทำใจใจดีๆไว้
หนูหายแล้วครับคุณหมอขอบคุณ
โอเคครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
เปลี่ยนแปลงครับเปลี่ยนแปลงนะไม่ใช่เปลี่ยน
ครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยระวังปากแตกนะครับ
ครับคุณหมอ
ครับอย่าลืมทาวัสลีนนะครับ
ปากแตกอากาศหนาวอะไรปากแตกเหรอ ที่ร้าน ที่ร้านครับ ที่ร้าน โทรครับ โทร เธอครับ เหม่ออีกแล้วเหม่ออยู่นั่นนะเหม่อได้เหม่อดีเหม่อทั้งวันทั้งคืนเหม่อไม่หยุดมีเวลา
ใครเขาบ่นอะไรของเขาวะ คือจะเหมือไม่ได้เลยไง
ไม่ใช่ครับเธอเขาบอกว่าเขาพูดแบบหมอมันมารุมเขาเมื่อกี้เขาเกือบโดนเลยเธอ
โดนอะไร
โดนรุมไง
ชอบไม่ใช่ไง
ไม่ชอบไม่ชอบ
โดนผู้ชายรุมอ่ะ ชอบอยู่แล้วนี่
เขาชอบเธอคนเดียว
ทางของเธออยู่แล้วนี่
เขามีเธอคนเดียวเนี่ย
ผู้ชายรุมล้อมอ่ะ
ไม่ใช่เขาไม่ชอบเลยเขาอยากออกมาจากตรงนั้นเมื่อกี้เขาบอกคุณหมอคะหนูอยากหายแล้วค่ะเอาหนูออกจากตรงนั้นทีค่ะอย่างนี้เลย
ชอบอยู่แล้ว อมพระพุทธรูปอมบาทอมอะไรมาพูดก็ไม่เชื่อหรอก
ต้องเชื่อพวกเขาพูดอย่างนั้นจริง แล้วเขาจะดอกมาเหรอเมื่อกี้
ไปดีกว่า
ไปไหนอยู่ที่รัก แล้วเขาล่ะ
I wanna go sleep.
แล้วเขาล่ะ
You
แล้วเขาเหรอ
you go you go go ไปหาเพื่อนใช่ไหม
ยูโตไปหาเพื่อนโตไป
ใช่
หาใครอ่ะ
ก็ you tell me
เพื่อน
if me go sleep
อุ้ย เพื่อนจีดำ
ไหนอยู่ไหน
ดูตรงนั้นนะเธอ
โอเคโบ
อุ้ยโจรบอกวะ
โอเคโอเคโอเค
ไม่เอาดีกว่าเขากลัว
กลัวอะไร
หรือว่า
ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัว
ก็จริง ถูกของเธอไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก
ไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่าเราสองคนละดูแต่งตัวดีเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาที่ไหนอะ
อย่าลืมใส่เกราะกันไว้นะทุกคนพี่เมย์ฝากมาบอกอ้าวต้องใส่ดอก แล้วถอดไว้ แต่หนูไม่ได้ใส่ไง
ทำไมอะทำไมต้องใส่ไว้อะ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไม่ต้องคิดมาก
เฮ้ยต้องคิดมาก
ว้า
เฮ้ย
ว
ว้าว เฮ้ย ทำไมจีดำมาอยู่นี่โดนปล้นปะเนี่ย
นั่นไงเพื่อนเขานั่นน่ะนอนอยู่
ไหน
เอ้า
เด้งศพไปแล้วไปไหนวะ
หายไปแล้วอ่ะ
ไหนวะเมื่อกี้น่าจะเด้งศพปะ
ไปดิมะ
เขา
นู่นนู่นนู่นนั่นน่ะข้างหลังเอาไม่ใช่
ไหน
อ๋อศพหาย
เขาว่า อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
เออ
รอจีดำอีกรอบหนึ่ง
เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยเธอข้างหลังตรงนี้ป่ะตรงไปตรงไป
ข้างหลังเหรอ
ไม่ใช่ตรงไปข้างหน้า
ข้างหลังไหน
เลี้ยวขวา มีไหม
หมอมาแล้ว
ไม่มี หรือว่าในน้ำเหรอเห็นบอกขับลงน้ำ
ได้ชุบคนไปเลยยัง
ยังครับหาหน่อยครับคุณหมอ
ยังครับยังครับคุณหมอ
ไหนอะหมอไม่เจอศพเลย
หนูก็ไม่เจอ ตอนแรกหนูเจออยู่ๆศพเขาหายอ่ะ
เจ๊ออ หนูเห็นบ้างมา
ระวังฮอชนนะ
ตอนแรกหนูเห็นแล้วหนูศพเขาหายไปไหนไม่รู้พอเขาแดงอ่ะ
เอา
ทีนี้ก็วาวุ่นเลย
ไหนวะ แคทเหรอ รอจีอีกรอบหนึ่งอะเธอน่าจะใกล้ได้แล้ว
ให้หมอหาดีกว่า เดี๋ยวถามพี่มิมก่อนโดนอะไร แต่เขาว่าเด้งตกน้ำแน่เลย มันชอบเด้งว่ะเธอ
ชอบเหมือนกัน
เนี่ยตอนแรกศพอยู่ตรงนี้เลย
ไปไหนแล้ว
เด้งลงน้ำ
เห็นบอ
รอกดเคสมาใหม่แล้วนะ
ว่ะเธอจอดนี้เดี๋ยวเขาดำลงไปดู เธออยาเธอ เธออยา
ทำไมอะ ทำไมอะ
อยา ไม่ได้ห้ามจกท่าเรือ
ไม่ได้เหรอ
เจ๊เขาเด็กตกลงตกน้ำไปแล้วเหรอพี่นี่ไงพี่เจอแล้ว
ใช่นี่ไง
ก็อยู่ที่
เห็นเหรอ
นี่ไง
เออเห็นแล้ว
อ่ะพี่เอาไป
ไม่เอาไม่เอาไปละอ๋อเราต้องเก็บหอ
บอหนูต้องขับ
ก็อยู่ที่เดิมนี่เธอแคทปะ
เขาว่าน่าเจอ เด้งแล้วไม่เห็นศพมั้งไม่รู้อ่ะภาพลวงตาเปล่า
เออใช่
ใช่
เราน่าจะไปแบกปูนหนักไปหน่อยอะเธอ ทำงานหนักไปหน่อย
เธอห้ามจกนะ
ทำไมห้ามจกอะ
ท่าเรือแล้วก็คอกหมูจะตกนะเธอเดี๋ยวเธอจะโดนแก๊ง
แล้วถ้า ทำไมใครคุม ใส่แม่งเลยไหมล่ะ
สูบเท้าเอาดิเธอใส่เลยเขาอยากเห็น
อ่ะเอ้ยเอ้ยสูตรอะไรนะเมื่อกี้
สูตรเท้าสูตรพ่อเขาเนี่ยเอาแม่งเลยเธอ
อ๋อ เอ้ยจริงๆเขาไม่ ไม่จริงๆเขาไม่ค่อย
เอาเลย
เฮ้ยไม่เป็นไรจริงๆเขาไม่ค่อยชอบจก
เดี๋ยวเขาบอกพ่อเขาให้ไหม เอาแม่งเลยเธอเขาอยากเห็นว่ะ
ไม่เป็นไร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 ไม่เอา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  ไม่เขาไม่ค่อยชอบจกเท่าไหร่คอกหมูท่าเรืออะไรเงี้ยไม่ค่อยชอบ จริงๆแล้วก็ชอบจกแบบตรงที่มันมีกองเดียวสองกองอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันเยอะเกินไงเดี๋ยวมันรวยไงเขามาเลยไม่ค่อยชอบจกเท่าไหร่ ใช่ แล้วก็ไม่บอก
ไปโรงพยาบาลนี่เธอเขาอยากถามเพื่อนว่าเพื่อนโดนอะไร
เอ้ยเขาไปไหนของเขาอะ
เจอเขาแล้วหลงเลยอะดิ
ส่งเลยยังหาทางออกไม่เจอเลย
หลงรักเขาอะดิ
แล้วก็ไม่คิดจะหาทางออกด้วย
แล้วเขาก็ไม่ให้ออกด้วย เข้ามาแล้วห้ามดอก
เธอเลยตรงสภาจกได้ปะหน้าสภาไม่ใช่ไม่ใช่ข้างล่างอ่ะ
สภาเหรอ
ใช่ข้างหน้าสภามันจะมี อยู่ประมาณตรงนั้นก็ไม่ได้หรอ
ท่าเรือหมดเลย
โอเค มายัง
นะครับ
พี่หมิม
ว่าไงเกล
พี่โดนอะไรอ่ะ
พี่ลืมกินข้าวอ่ะ
เออดี ตายหาซาน
เอ้า
แม่ง ว้ย เธอพี่เขาอาการหนักแล้วเธอ
อาการหนักฮะเออเป็นอะครับ
พี่เขาลืม
สมองเสื่อมอย่างนั้นเหรอ
ลืมกินข้าว
อ๋อ แม่งเอ้ยกูก็นึกว่าสมองเสื่อม แล้วรถอ่ะ ไม่เห็นรถพี่เธอเลย
หรือมัน
ไปไงวะ
ตดน้ำเหรอ ไม่แบบมันตายตรงโค้งพอดีเปล่าแล้วก็รถตกน้ำ
อ๋อรถไหลตกน้ำ เธอแต่เขาจะไปจริงๆแล้วนะ
ผมพร้อมสนิทหนึ่งไม่ได้เหรอครับ อยู่ต่อหน่อยได้ไหม
อย่าปล่อยให้ตัวฉันไป
เธอก็รู้ทำหัวใจ
ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้แค่ได้ยินคำว่ารักแต่คำบอกลาไม่พ้นบนฟ้า ด้วยวันนี้วันนี้กันในการ
เดี๋ยวฉันจะอยู่ให้เธอ
เออ
เนี่ยเขาวันนั้นน่ะเขาว่าส่งข้อความบอกเธอว่าเขาไม่อยู่แล้วเขาก็ถ่ายรูปน่ะไอ้ตรงที่มันเป็นเกี่ยวกับหิมะแล้วก็ ไฟเกี่ยวกับ เทศกาลคริสต์มาส ส่งให้เธอดูด้วย
ใช่หรอ แต่เขาเห็นแล้ว เขาไม่เห็นอันเดียวไอ้ที่บอกว่าไม่อยู่ เห็นทุกอันเลย
เขาไม่อยู่
ไม่เห็น
พรุ่งนี้เขาไม่อยู่หนึ่งวัน
ไม่เห็นเขาก็เข้ามารอไปเถอะเขารอนู่นน่ะยันลีอ่ะ ยันลี6 โมงเช้าอ่ะ
เขาอยู่เธอไม่เห็นอยู่กับเขาทั้งลีเลยอ่ะ
เอา
ทำไมเวลารอทั้งลีได้
เอา
หรือว่ารอกับใคร
รอนานๆก็อาจจะบันทอน หัวใจ
มีอีกคนนึงเหรอ
สามคนไม่ใช่คนเดียว
ใครมันเป็นใคร
มันถึงเวลาแล้วสินะ ที่ความจริงต้องเปิดเผย
ไม่รู้แหละเราต้องมีเขาดวงเดียวเท่านั้น
ชื่อน้องชมพู่
ไม่เอาอ่ะ วิชมพู่
ใช่กับน้องฟ้า
ฟ้ารักพ่อ
ใช่ สองคนแล้วก็เธอด้วยรวมเป็นสามคน
แล้วแต่หนูพรุ่งนี้ไม่เห็นหน้าเขาแล้ว
เขาไปจริงๆแล้วนะเนี่ย แล้วนะ วันที่18แล้วเด้อเขาบอกก่อนเด้อเขาจะไปแล้ว เขาจะไปแล้วไปรับไม่กลับมา ต้องเล่น airdrop ไหมเนี่ย
งอนเรา
งอนเรื่อง
เธอมีน้องชมพู่กับน้องฟ้า
ก็น้องเขาน่ารักนี่นา
พรุ่งนี้ไปเรียนน่ะเขาไม่ต้องมีเขาเลยปล่อยเขาไม่เลยทิ้งเขาไว้ตรงไหนก็ได้
งั้นลงตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวเขาไปละ เจอกันนะครับบ๊ายบาย เขารอเล่นครับ ขึ้นมาเร็ว ใครจะกล้าปล่อยไว้คนเดียวไม่มีหรอกขึ้นมา ขึ้นมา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  โอ้ยโอ้ยโทษทีครับโทษทีนะครับ
โดนทิ้งเขา
ไม่ทิ้งครับ
เธอ <laughs>